สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณกำลังชมรายการ
งัดมาโชว์
งัดมาโชว์ วันนี้ผมมีศิลปินเนื้องานดี ศิลปินท่านนี้คือใครครับผมนะเกม
เขาชื่อว่า Poppular นะครับจากค่าย
ครับ
CM Poly Music นะครับเชียงใหม่นี่เองนะครับ
ติดตามชมกันครับผมกับรายการงัดมาโชว์ครับ งัดมาโชว์ในช่วงนี้นะครับ เราอยู่กันกับหนุ่มหล่อสุดฮอตงานแน่นเลยนะฮะศิลปินเดี่ยวในวันนี้นะครับ ผมขอต้อนรับคุณ Poppular ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
ให้แนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่าว่าชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามครับผม
สวัสดีครับผม Poppular จากค่าย CM Holy Music นะครับผม
เอาประวัติก่อนเป็นมายังไงถึงมาเป็น
อ่า
Poppular
เป็นมายังไงจริงๆก็
ครับผม
Poppular นี่มีชื่อตั้งแต่เด็กนะครับแต่
อ๋อ
เป็นชื่อแล้ว
ส่วนใหญ่เพื่อนจะเรียกป๊อปป๊อปป๊อปนะครับแต่หลายคนที่มารู้จักผมเมื่อตอนปัจจุบันนี้อาจจะว่า
อืม อ่า
เมคชื่อเองหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับแต่ก็อาจจริงๆเป็นชื่อที่ตั้งตั้งแต่เด็กมาแล้วครับชื่อว่า
อ่า ครับอืม
Poppular อะไรประมาณนี้ครับ
แล้วเป็นมาไงถึงมาอยู่ค่าย
ครับ
CM Poly Music ได้
จริงๆ
เออ
เจ้าของค่ายคือพี่โอนะพี่โอป
อ่
ครับ
นภัสแกเป็นอาจารย์สอนที่วิทยาลัยสารพัดช่างเชียงใหม่นะครับเป็นรู้จักกันมาตั้งแต่ผมเรียนประมาณสักม.1
าครับ อืม
ม.2 แล้วครับแล้วก็ไปเรียนดนตรีกับแกแล้วแกก็มีแบบ
ครับ
วางโครงการว่าอยากทำค่าย
อ่าฮะ
อ่า
ก็อยากทำศิลปินแล้วผมก็อยู่กับแกมานานนะครับแกเห็นพัฒนาการของผมเรื่อยๆว่าผมเป็นคนที่ชอบแบบแต่งเพลงชอบร้องเพลง
อืม อ่าฮะ ครับ
แกก็เลยแบบ เปิดค่ายวันแรกก็ผมเป็นศิลปินเบอร์แรกเลย
อ่า
โอเคครับผม
ครับผมที่ออกกับค่ายครับ
ป๊อปนี่แต่งเพลงเองด้วยใช่
อ๋อ
ใช่ครับผม
ไหม อ่า
แต่งเพลงเองแล้วแต่งงานยังครับ
แต่งแล้วพี่แต่งแล้ว
<laughs> กี่ครั้งแล้วครับ
ครับ
แต่งครั้งเดียวครับ
อ๋อ
มีเมียคุณนี่รู้จักผมด้วยเนี่ย
ใช่ครับ
ตีด้วยแต่มัน
อ๋อ
ภรรยา
เวลา
ไม่พูดพี่
ใช้ภรรยาดีกว่าภรรยาดีกว่า
เวลาคุณเอาภรรยา
ครับ
เวลาคุณมีเรื่องอะไรผมแจ้งตลอดนะเมียคุณนะ
อืม
ครับผมเป็นคนดีครับไม่ค่อยมีเรื่องอะไรประมาณนี้ใช่ใช่
ภรรยาคุณนะ ดีครับ ดีมากดีมากครับ ผมกับป๊อปเนี่ยทำงานด้วยกันบ่อย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
มีอะไรแล้วผมต้องแจ้งเมียเขาไม่งั้นเดี๋ยวเมียเขาจะมาอะไรกับผม
จริงเหรอฮะ
อ่าฮะ
ผมจะโดนซ้อมเมียเขาซ้อม
อ๋อ
นะครับ
เมียผมโหดขนาดนั้นเลยครับพี่
ต้องแจ้งตลอดครับครับ
โอเค
ครับเข้าเรื่องกันดีกว่าไหม
เราเข้าเรื่องสาระกัน
อะไร
เออ
ต่อพี่
แล้ววันนี้ได้ข่าวว่ามี เพลงรักมาโชว์ด้วย
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ไหม
วันนี้มีเพลงเป็นซิงเกิลที่3นะครับชื่อเพลงว่ากลัวมันจะลึกนะครับ
อ่าฮะ อ่า
ก็ปล่อยประมาณ 3-4 ปีแล้วเพลงนี้
เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นเพลงเดียวที่ได้รับความนิยมอันดับสูงนะครับ
อ่า
คือหมื่นกว่าวิวนี่คือสูงมากเลยนะครับผมแทบปิดซอยเลี้ยงเลยทีเดียว
เพราะเพราะ เหรอ โอ้ ว้าว
นะครับแต่เพลงอื่นนี่ก็ทยอยมา 3,000 4,000 ก็ว่ากันไป
อ่า
กลัวมันจะลึกกลัวมันจะลึกเนื้อหาเอาเนื้อหาหน่อยดีกว่า
เนื้อหานี่ก็
เกี่ยวกับ
เป็นเกี่ยวกับคนที่เวลาเราเหมือนเรามีแฟนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
ป๊อปเป็นบ่อยใช่ไหม
เราก็ ไม่ครับมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นจินตนาการ
อ๋อ
ชิราน
อ๋อ
จินตนาการนะครับ แล้วเอาเราต่อเลย
<laughs> ต่ออย่าไปขัดเขาบ่อยดิ
เรียกว่า จินตนาการในส่วนลึกๆจริงๆของเรา
ครับผมจินตนาการไม่เกี่ยวกับผมเลยผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวครับพี่ถามพี่โอมได้
อ๋อไม่ อ๋อไม่อ๋อโอเคโอเค โอเคครับ
เอาต่อ
อ่ะเชิญต่อต่อต่อ
นะครับก็คือเหมือนเราไปรักใครสักคนหนึ่งแล้วก็เผลอใจไป
อืม
ครับ
แล้วเรามาคิดว่าเฮ้ยถ้ามันถลำตัวไปมากกว่านี้
อ๋อ
อ่าฮะ
เผลอไปมากกว่านี้มันจะลึกไปมากกว่านี้
กลัวมันจะลึกไปมากกว่านี้
อืม
ดึงตัวเองออกมาก่อนดีกว่าเพราะกลัวมันจะลึกไปมากกว่านี้
อ๋อ
อืม
ทันไหม
อะไรครับ
ดึงตัวเองออกมาทันไหม
ทันอะไรครับพี่ ทัน
อ๋อ
ไม่ใช่พี่มันเป็นเพลง
เนี่ย
<laughs> โอเค
ส่วนเพลงแรกนะผมกลัวมันจะลึกเดี๋ยวเรา
ครับ
ครับ
ได้พูดเกริ่นๆไว้ละว่าเนื้อหามันเป็นมายังไง
ครับ
ใช่
เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดีกว่า
เดี๋ยวเราไปชมเลยนะครับกรมจะลึกจาก Poppular ครับเย้ไป
ครับผมไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับผมขออนุญาตแจมกับคุณป๊อปดีกว่าวันนี้คุณ
ไม่เอาครับไม่เอาไม่เอา
เอาหน่อยสิ
โอเคโอเคโอเคครับ
เนาะ
งัด
พี่
เดี๋ยวผม
มาสู้งัดมาสู้รายการงัดมาโชว์
รายการงัดมาโชว์เดี๋ยวผมจะงัดไปสู้กับคุณป๊อปแล้วกันคุณป๊อปจะมีอะไรมาโชว์เดี๋ยวผมไปแจมด้วย
อ่า เสียชื่อพิธีกรเราไม่ได้เลย
นะครับเพลงแรกเพลงอะไรนะ
กลัวมันจะลึกครับพี่
กลัวมันจะลึกผมจะไปแจมกับคุณป๊อปเนี่ยแหละกลัวมันจะลึก
อ่ะฮะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูว่าเพลงจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็เพราะขนาดไหนนะครับ
เนี่
ครับผม
เตรียมพร้อมไหมยังเอาไหม ready ready
ย เตรียมพร้อมครับพี่
ลุย
ไป
ไปฟังเลยครับผม
สายตาเธอฟ้องอะไรอยู่ ฉันรับรู้ว่าเธอนั้นต้องการจะใช้เวลาและหัวใจ ที่เหลือให้ใครสักคนเดินเข้ามา รู้ดีว่าฉันไม่คู่ควร รับแล้วรู้ว่าตัวฉันต้องฝืนตัวเอง กดเก็บมันเอาไว้ ไม่ปล่อยใจคิดไปไกลกว่านี้ ทุกครั้งที่ใกล้เธอ มองตาก็รู้ว่าเธอก็เผลอใจ อย่างที่ฉันเป็น No อย่าเอ่ยคำคำนั้นให้เธอเก็บไว้ในนั้น และคอยระวังว่าเธอจะพลั้งพูดมันไป กลัวมันจะลึก จะกลับตัวไม่ไหว ถึงรู้ว่าหัวใจไม่ควรจะอยู่ใกล้ๆกัน เก็บมันเอาไว้ ฉันจะเก็บมันเอาไว้ ไม่อยากหวั่นไหวไม่อยากให้ใจเราตรงกันก็รู้ดีใช่ไหม หากเป็นไปดังใจ ต้องการสุดท้ายก็คงไม่พ้นวันที่ทำให้เราร้างลากันไป แล้วเธอกับฉัน ก็ถึงวัน ที่คำนั้นเกินจะฝืนและเกินจะเก็บ ปกปิดมันเอาไว้ อย่าปล่อยใจคิดไปไกลกว่านี้ ทุกครั้งที่ใกล้เธอ มองตาก็รู้ว่าเธอ ก็เผลอใจ อย่างที่ฉันเป็น นะ อย่าเอ่ยคำคำนั้น ให้เธอเก็บไว้ในนั้น และคอยรู้ว่าเธอจะพลั้งพูดมันไป กลัวมันจะลึก จะกลับตัวไม่ไหว ถึงรู้ว่าหัวใจไม่ควรจะอยู่ใกล้ๆกัน เก็บมันเอาไว้ฉันจะเก็บมันเอาไว้ เมื่อยังหวั่นไหวไม่อยากให้ใจเราตรงกันก็รู้ดีใช่ไหม หากเป็นไปดังใจ ต้องการสุดท้ายก็คงไม่พ้นวันที่ทำให้เราร้างลากันไป Oh, oh. อย่าเอ่ยคำคำนั้น ให้เธอเก็บไว้ในนั้น และคอยรู้ว่าเธอจะพลั้งพูดมันไป กลัวมันจะเลือน จะกลับตัวไม่ไหว ถึงรู้ว่าหัวใจไม่ควรจะอยู่ใกล้ๆกัน เก็บมันเอาไว้ ฉันจะเก็บมันเอาไว้ เมื่อยังหวั่นไหวไม่อยากให้ใจเราตรงกัน ก็รู้ดีใช่ไหม หากเป็นไปดังใจ ต้องการสุดท้ายก็คงไม่พ้นวันที่ทำให้เราต้องเลิกกันไป
Yeah
เป็นไงเป็นไง
โอ้ ร้ายจริง
พี่โอมกับป๊อปปูล่า
มีการแจมเกิดขึ้น ช่วงกับ Poppular นะครับไม่เสียชื่อพิธีกรเราแน่นอน
อืม ใช่
อ่าฮะ
นะ
แต่ลุคผมอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนะในอันเมื่อกี้นะเพราะว่า
แปลงร่างเขาเรียกว่าร่างสองพี่โอมร่างสอง
costume เขาจัดให้แบบนั้น
เขาจัดได้
เนี่ย
ขอดูหน้าหน่อยดิว่าตรงไหน
costume อยู่หลังกล้องนี่แหละครับนะฮะ
อยู่หลังกล้อง
<laughs> ก็โอเคมัน
เพลงแรกนะฮะเนื้อ
มากครับเพลงเพราะ
หามาแบบฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้ง
ใช่ใช่
ครับผม
โอ้มันจะลึกนะครับผม
ครับ อืม
ใช่
ตามชื่อเพลงเลยคือแบบสื่อออกมาได้คือชัดมาก
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวเรามีวีรกรรมเด็ดๆบนเวทีเอ่ยชีวิตจริงเอ่ยเรื่องจริงมาล้อเล่น
อ่า
อืม
เอ๊ะ
นะครับผม
อืม
ก็ได้
แล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งผลงานเพลงที่เอามาฝากกัน
ครับ
นะครับผมเขาจะเป็นเพลงอะไรแล้วก็วีรกรรมเขาจะเด็ดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาในช่วงหน้าครับ
รอขยี้อยู่ครับ
ครับผม
ครับผม
กลับไปอยู่ในช่วงที่2นะครับกับงัดมาคุยในเบรกนี้ เราบอกไว้แล้วว่าวีรกรรมเด็ดๆของคุณป๊อปนะครับผม
เป็นเรื่องที่ทุกคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน
อาจจะมีระแคะระคายบ้าง
อืม อืม
แต่ไม่ได้เหลา
อืม
ตอนนี้เราจะเอาให้แหลมเลย
เดี๋ยวผมมีอีกเรื่องที่จะขยี้ป๊อปหน่อย
ฮะ
อะไรอีกล่ะ
นะครับเรื่องสาวๆเนี่ยมัน
เอาอีกแล้ว
มันต้องมีอยู่แล้วครับผมเล่น
ไม่ไปไหนไกลหรอกสำหรับป๊อปเนี่ย
ดนตรี
ครับ
นี่ผมเนี่ยเวลาผมเล่นกับป๊อปเล่นด้วยกันมาตั้งแต่สมัย
ครับ
3-4 ปีที่แล้วละ
อ่ะฮะ
ครับ
มันจะเป็นคนที่มือไว
จริงดิ
มือไวยังไงครับพี่
มือไวมากเวลา เราอยู่บน stage เวทีเนี่ยก็
อ่ะฮะ
เขาเล่นกีตาร์โซโล่
น้อง เล่นร้องธรรมดาแหละปั๊บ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 ไปร้องธรรมดาเลย
อ้าว ครับผม
โซโล่ไม่เป็น
เออ
อ๋อ น่าจะมือไวเรื่องอื่นแล้วล่ะอย่างเงี้ย
ฮะ
เล่นอยู่ปั๊บปั๊บปั๊บ
ครับ
ปั๊บปั๊บแล้วก็น้องๆ PR สาวเสิร์ฟอย่างงุ้นอย่างนี้
อ่ะฮะ
ครับผม
เขาก็เอาทิปมาให้เสิร์ฟเบียร์ลูกค้าเขา
อ่า
ทิป
รินเบียร์แล้วก็น้องก็เอามาให้ปุ๊บก็ยื่นมาบน stand มันก็มีที่รองแก้วรองอะไร
อ่ะฮะ
แต่
อย่าง
อ่ะฮะ
ครับผม
งี้ปั๊บไอ้ป๊อปก็มือไวหัวไวก็ไปจับไม้มือไม้น้องเขาอย่างนี้ปั๊บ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 อย่างงี้
ไม่ใช่พี่มารยาทดีต้องไปรับกับมือไง
มันต้องรับกับมือไงพี่
กับมือไง
ถ้ารับกับมือเรา
ส่งมาก็เผลอไปโดนมั่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจ
อ่า
นี่นั่งข้างมัน
นิสัยส่วนตัวล้วนๆหรือเปล่า
นั่งข้างมันนี่ยังไม่พอมันมีสแตนโน้ตโทรศัพท์
ครับผม
iPad ที่ชาร์จมีหมดเลยนี่
อ่า ครับผม
โทรศัพท์นี่
อืม
สาว
อ๋อโอ้โห
มันคุยได้มันร้องเพลงไป
จริงดิ
มันร้องเพลงไปต้องคุยไป
แวะตอบไลน์
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ว้าว
FaceTime อยู่
ผมไลฟ์
อะไรเงี้ย
Facebook อยู่ครับพี่
ออนไลน์
ไลฟ์เหรอ
ไลฟ์ครับพี่
ทำไมเรามันมีหน้าสาวอยู่คนเดียวตรงนั้นเนาะ
อ้าว
ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ละ
แล้วสาวก็นุ่งอะไรนุ่งผ้าขนหนูอะ
โอ้โห
อ๋อ
นี่คืออะไร
ตรงนี้
ภาพมา
ก็ไอเรานั่งเล่นอย่างเงี้ยเราอยู่ต่ำกว่ามันไงแล้วสแตนโน้ตมันประมาณหน้าตรง
ครับผม
อืมอืมอืม
หน้าเราเงี้ยเราก็ดู ก็ไม่มีอะไรจนได้มีโอกาสมาขยี้ในรายการเนี้ย
อ๋อ
โอ้โห
นะแต่มัน
จริงๆพี่โอมแต่งเรื่องเอานะครับพี่รักผมไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยป๊อป ไม่ใช่นี่ แหม่ม
<laughs> พี่ก็พูดชื่อออกรายการเอง
มันเป็นเรื่องจริงนะ จับไปจงไปจับน้องๆ PR นู่นอย่างงี้
บางทีเราติ๊บเรากลัวติ๊บปิวไงพี่
ตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง
โอ้ เวลามันเล่นนะ
โอม
ปุ๊บเราตีกลองอย่างไงแล้วก็มีช่วงสโลว์มันก็หันหลังไปอย่างเงี้ย แล้วมันก็ดมอย่างเงี้ย
พี่โอมครับมันไม่จริงพี่
นะ ฮะ
ไม่จริงครับ
ไม่จริงคือยังไง
อ๋อดีขอบคุณมากพี่เกม
ไปเปิดกล้องร้านดูได้ครับ
มีกล้องที่ร้าน
อันนี้แล้วใหญ่เลยนะ
ไอ้นี่ของจริงเลย
ร้านหนึ่งที่ผมเล่นกับป๊อปนะครับเขามีกล้องเนี่ยไปเปิดดูได้
เออ
ขอเจ้าของร้านเขาเปิดดูได้
ป๊อปมันไม่จริงเรากลัวอะไรป๊อป
ครับพี่
เสียงเล็กลงนะเสียงเล็กลงทันที
โอ้ในมือถือนี่หลายคนนะไม่ใช่แค่คนเดียว
นั่นไง
ฮัลโหลครับมันเป็น Facebook Live ไงครับเราต้องตอบแฟนเพลงแบบประมาณนี้
อ๋อ
เราไลฟ์อยู่สวัสดีครับสวัสดีครับ
แฟนเพลงสาวๆเยอะเนาะช่วงนี้นะ
ครับผม
อ๋อคือในมือถือน่ะคือแฟนเพลง
ใช่ครับ
ไปเพลง
คุยกันเป็นรายคนไป
ไม่เป็นไรคนกลับบ้านไปก็ปิดแจ้งเตือน
ไม่ใช่ โอ้โหอันนี้
นั่นไง
เออ
ประสบการณ์โชคโชนเช่นเดียวกัน
ใช่ไหม
มัน
พูดเนียนเนียนมาก
ก็มีกันบ้างอ่ะ
แหม
อนาคตจะทำอีกไหม
ไม่ครับผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับ
ไม่นะ
อนาคต
แฟนเพลงครับเชื่อผมนะครับทั้งหมดนี่แกล้งผมทั้งนั้นเลยนะครับ
ไม่ได้แกล้งเลย
อย่าไปเชื่อเขาเลยครับผมจริงๆผมเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับ
รักเดียว คือเข้าใจว่าคุณป๊อปรักเดียวใจเดียวจริงๆรักคือรักแหม่มจริงๆ
ครับ
รักคนเดียว
ครับ
และรักตลอดไป
ครับ
แต่อาจจะชอบคนอื่นน้องเขาน่ารักสวย มันมีอยู่แล้วนิสัยผู้ชายคุณป๊อป
ครับผมอาจจะปลื้มเฉยๆครับปลื้มเฉยๆ
คุณ
ปลื้มก็คุยแต่ไม่ได้อะไรมากมาย
อ่า
ไม่ได้อะไรมากมาย
จบงานก็กลับบ้านแค่นั้นเอง
ใช่ครับผมนี่เป็นคนรีบกลับบ้านสวดมนต์นอนครับบ้าน
บ้านใครครับป๊อป
อืม
ผมเนี่ยแหละครับพี่
อ๋อ โอเคโอเค
อืม
ครับผมอ่ะพอก่อนเรื่องวีรกรรม
ครับพี่
อืม
ครับ
เดี๋ยวจะเละไปมากกว่านี้ศิลปินที่จะไม่เหลือแล้วขอแล้วเปิดหมวกกันซะหน่อยดี
นี่แฟนเขาดูอยู่นะ
ครับผม
เออ
รักเมียเสมอครับผม
เออเมื่อกี้ที่โยมพูดมัน เรื่องจริงนะครับนะ
อะไรครับ
เราจะพอละ
ไม่จริงนะครับผม
เราจะไม่เอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกัน
จริงจริงจริง
ครับ
นะครับผม
จริงบ้างแล้วก็มีใส่เข้าไปบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าถึงเพลงที่สองดีกว่า
อ๋อ
ครับผม
ครับผมเป็น
เพลงที่สองที่เอามาฝากครับชื่อเพลงอะไรครับ
เป็นซิงเกิลล่าสุดเลยครับเขาเรียกเป็นซิงเกิลเปิดอัลบั้มเลยก็ว่า
ล่าสุด เปิด
อ่
ได้
อัลบั้ม
า
ปลายปีนี้พบกันอย่างแน่นอนกับ อัลบั้มเต็มนะครับของ Popular นะครับ
อัลบั้มเต็ม
เป็นเพลงที่
อัลบั้มเต็ม
ครับ
อัลบั้มเต็มมีกี่เพลง
10 เพลงครับพี่
10 เพลงโอ้โห
ว้าว
แล้วเพลงนี่เป็นเพลงแนวไหนครับ
ใช่
แนวเป็นแนวป๊อปครับ
แนวป๊อป
อ่า
ผมชอบแบบอะคูสติก
EP
เนื้อหา
ครับ
ขอเนื้อหาเพลงต่อไปหน่อย
เพลงเพลงพร้อมๆกับเธอใช่ไหมครับ
ครับ
พร้อมๆกับเธอ
เป็นซิงเกิลล่าสุดนี่คือเป็นเพลงที่เหมาะสำหรับคนที่ มีความรักแล้วกันนะครับบางทีคนเราอยู่ต่างคนต่างที่
ครับผม
อ่าฮะ
ต่างแบบอุปนิสัยแต่ถ้ามาอยู่ด้วยกันแล้วมันเข้ากันได้
อ่า
อ่า
แล้วก็จะได้เขาเรียกว่า สามารถเดินทางไปพร้อมๆกันได้อะไรประมาณนี้ครับ
เดินทางไปพร้อม
เหมือนแฟนป๊อปใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ย
มีจังหวะหัวใจเต้นพร้อมกันอะไรประมาณนี้
ผมต้องสมานแผลให้คุณป๊อปไปได้
<laughs> โอเคเดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงพร้อมๆกับเธอแต่วันนี้ออกมาเป็นในฉบับของ
ครับ
สองคน
สองคน
featuring กับพี่โอม
ครับ
อ่าฮะ
นะฮะพิธีกรกับศิลปิน
ครับ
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 จะออกมาเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับกับพร้อมๆกับเธอครับผม
ไปเลย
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 เรื่องเราสองคน สองฟ้าฝั่งฝัน ร้อยพันความต่าง ของฉันและเธอ เวลาเปลี่ยนวันคืนหมุน แต่ทุกทุกก้าว ยังคงสวยงาม ร้อนฝนผ่านหนาว เธอไม่เคยปล่อย ให้ฉันเหน็บกาย ร้อนใจเหมือนก่อน เพราะอะไร เพราะเหตุใด เพราะสิ่งใด ใครกำหนดไว้ เพราะวันนี้เราค้นเจอ และทำให้เป็นเรื่องจริง เหนือความต่าง คือรักมีกันและกันโน อารมณ์มากมาย สิ้นเปลืองกับเงา เธอปกป้องฉัน จากความเดียวดาย เพราะอะไร เพราะเหตุใด เพราะสิ่งใด ใครกำหนดไว้ เพราะวันนี้เราค้นเจอ และทำให้เป็นเรื่องจริง เหนือความต่าง คือรักมีกันและกันตลอดไป ขอบคุณวันนั้นที่เธอได้ยินเสียงหัวใจ ของฉัน และยอมให้จังหวะหัวใจ มันเต้นไป พร้อมๆกับเธอ เพราะวันนี้เราค้นเจอ และทำให้เป็นเรื่องจริง เหนือความต่าง คือรักมีกันและกันตลอดไป ขอบคุณวันนั้นที่เธอได้ยินเสียงหัวใจ ของฉัน และยอมให้จังหวะหัวใจ มันเต้นไป พร้อมๆกับเธอ มั่นใจ เธอคือที่ใช่ที่ใจใฝ่ฝัน ฉันโชคดี ความรักข้างกายเป็นเธอคนนี้ เพราะมั่นใจ เธอคือที่ใช่ที่ใจใฝ่ฝัน ฉันโชคดี ความรักข้างกายเป็นเธอคนนี้
เอาละครับ อยู่ในช่วงโชว์ที่นะครับกับผมและ Poppular ครับ วันนี้จะมาคุยกับ Poppular ในเรื่องการแต่งเพลงการขึ้นเพลง เพราะว่า Poppular เป็นศิลปินที่แต่งเพลงเองอยู่แล้วเขียนเพลงได้ด้วย
ครับ
ว่าเขามีวิธีการคิดยังไง การขึ้นเพลงยังไง จะขึ้นเนื้อร้องก่อนขึ้นโครงก่อนหรืออะไรก่อน เดี๋ยวเชิญป๊อปโชว์ดูสักหน่อย
ครับผมก็ การแนะนำวันนี้นะครับการแต่งเพลงสำหรับผมแล้วกันเนาะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าศิลปินท่านอื่นเขาแต่งกันยังไงแต่สำหรับผมเนี่ยจะมี3ส่วนด้วยกันนะครับ
ครับ ครับ อ่าฮะ
คือการ คิด story มาก่อน
อ่า
story
ครับ
วางเนื้อแล้วก็วางดนตรีครับแต่หลักๆเนี่ยมันไม่มีที่แน่นอนบางเพลงเนี่ยผมอาจจะคิดมาจากชื่อเพลงก่อน
ครับ อ่า
ชื่อเพลงเป็นหลักก่อนหรือว่าคิดมาจาก story ก่อน
แล้วก็
หรือว่าไม่รู้
ขึ้นมาขยายเอา
ใช่ครับหรือว่าบางเพลงก็เป็นดนตรีมาก่อนแล้วแต่โอกาส
อ่า
ในตอนนั้นแล้วแต่ว่าเราจะคิดส่วนไหนก่อนได้
ครับ
ครับทุกคนเนี่ยแต่งเพลงได้นะครับก็เหมือนการเราที่เราเล่าเรื่องตลกให้เพื่อนฟังใช่ไหมพี่เล่าเรื่องตลกแล้วก็เพื่อนว่าเฮฮาปาร์ตี้ก็เหมือนกันเราเล่นเพลงแล้วเพื่อนก็โอ้โหเพลงมึงเพราะว่าเพลงมึงแต่งเพราะว่าอะไรประมาณนี้ก็เหมือนการเล่าเรื่องทุกคนแต่งเพลงได้นะครับแต่อยู่ที่ว่าเราจะ
อ่าฮะ อ่าใช่ ครับ อ่าอ่า ครับ
แต่งยังไงให้โดนกับคนที่เราให้ฟังอะไรประมาณนี้ครับวันนี้ก็จะสอนการแต่งเพลง
อ่า เดี๋ยว ลองให้แบบขึ้น
แบบคอร์ดง่ายๆไหมพี่
อ่าขึ้นโครงก่อน
เช่นคอร์ด C นะครับ A minor
อ่า ลองดูนะครับว่าวิธีการขึ้นเพลงของ Popular มันเป็นยังไง
D minor แล้วก็ G นะครับ
เออ
ประมาณนี้ก็สมมติผมเนี่ยจะชอบแบบเวลาอยู่เฉยๆเนี่ยอยู่เวลาอยู่บ้านก็จะเล่น
อ่าฮะ อ่า
ไปก่อนเล่นไปเรื่อยๆครับ
อ่าฮะ
ถ้าเรามีเมโลดี้ในหัวแล้วก็ฮัมฮัมมาก่อน
อ่าฮะ
ฮู
อืม
ฮู ฮู
อ่า
แต่ถ้าเราเป็นมือใหม่ในการแต่งเนี่ยเราก็แต่งง่ายๆก่อนนะครับแต่งแบบ
ครับ อ่าฮะ
เอาคำว่าฉันรักเธอฉันคิดถึงเธออะไรพวกนี้ก่อนก็ได้ครับอย่าใช้คำที่ยากเกินไป
อ่าอ่า ที่มันยากงูปลาแต่งไปคิดอะไรแต่งได้ก็แต่งไป
ครับ งูปลาแต่งไปก่อนครับเพราะว่าการเขาว่านักแต่งเพลงที่แบบเขาแต่งเพลงเก่งๆเช่นพี่ฟองเบียร์อะไรไปเนี่ยพี่ดี้เนี่ยเขาก็บอกว่าต้องแบบเริ่มอะไรง่ายๆก่อน
เออ อ่า ครับ อ่า
หาอะไรง่ายๆฉันคิดถึงเธอ นอนละเมอถึง
อืมอืม อ่า
ฉันรักเธอเธอรู้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เออ อ๋อ
อะไรประมาณนี้ก็คือ
อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
แต่งเพลงได้แล้วนะครับไม่ยากเลยนะครับคุณผู้ชมที่อยากจะลองแต่งเพลง
อ่าฮะ ครับ
ลองแต่งได้ครับพี่
เอาละครับสำหรับวันนี้ก็คงจะได้ความรู้ดีๆจาก Poppular นะครับในการแต่งเพลงในการขึ้นเพลงแบบ ง่ายๆไปก่อนท่านใดที่เริ่ม แต่งเพลงใหม่ๆก็นำวิธีนี้ไปใช้ได้นะครับสำหรับครั้งหน้าจะมีใครมานำเสนออะไรดีๆแบบนี้อีกติดตามชมได้เลยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและ Poppular ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณที่ดีๆจาก Poppular ด้วยนะครับที่มาแนะนำวิธีการ
อืม
แต่งเพลงการขึ้นเพลงนะครับแล้วก็ เราจะพูดถึงเพลงที่ได้ฟังเมื่อสักครู่นี้
น่ะ
ครับ
พร้อมๆกับเธอ
ใช่ครับ
ผมฟังละเล่นกับพี่โอม
ครับ
มันละมุนมันมีความป๊อปมันใสๆนะ
ใช่ครับผม
มันเป็นเพลงรักด้วยเหมาะกับคู่รักหลายๆคู่ที่
อินเข้าไปอีกทีเนี้ย
ใช่ไหม ที่อยู่ต่างที่ต่างทางแล้วก็มาเจอกัน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้มารักกัน
ครับ
ได้อยู่ด้วยกันแบบนี้นะครับ
เดินทางร่วมกันอะไรประมาณนี้ฮะ
เออชอบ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 
อย่างนี้แล้วคนมีความรักเขาจะแต่งเพลงอย่างนี้ได้ ลองอกหักสิแต่งเพลงรักไม่เป็นหรอทีเนี้ย
เออ ใช่ไหมแล้วยิ่งป๊อปนี่ยิ่งมีความรักบ่อย
มีความรักไงฮะมีความรัก
ไม่อะไรนะ
อะไรความรักบ่อยนะพี่
อ๋อไม่
เป็นคนมีความรัก
ยิ่งมีความ
มีคนมีความ
มี
รักที่
รัก
ความรักเป็นคนมีความรัก
แน่นแฟ้น
ใช่ครับ
อะไรช่วงนี้เดี๋ยวเราให้ป๊อปฝากผลงาน
ครับ
ครับ
อ่า
ช่องทางติดตามบ้างดีกว่าเพราะว่าเป็นหนุ่มฮอตงานแน่น
เอออืม
โอ้โห
นะฮะ
เยอะมากงั้น
ก็
เชิญครับ
ติดตามผลงาน Poppular ได้นะครับก็ง่ายๆเลย facebook.com/popular นะครับพิมพ์ภาษาไทยก็ได้ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นทางค่ายนะครับ
อ่า
Holy Music
facebook.com/cmpolymusic
อ่
อืม
นะครับแล้วก็
า
Century Music
ช่องทาง YouTube ก็มีนะครับ youtube/cmpolymusic CNX นะครับ
อ่า
CNX นะฮะต่อ CNX
นะครับถ้าจะติดต่องานอะไรก็ใน Facebook ก็ได้นะครับมีเบอร์ทั้งเบอร์ของค่ายแล้วก็เบอร์ของผมเองนะครับ
อืม ครับ ทักไปเลย
ทักไปเลยนะครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วอาจจะงานหายบ้างนะครับ
ทักไปเลย ในช่วงนี้นะครับผมก็ต้องขอบคุณมากกับคุณป๊อปปูล่
ครับ
โอล่า
า
ครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับผมที่ให้เกียรติมารายการงัดมาโชว์
ครับ ครับผม
อืม
นะครับผมเทปต่อไป เราจะพาศิลปินท่านไหนมางัดอีก
อ่าฮะ
อืม
เราจะมางัดของดีอะไรของเขา เขาจะมีทริคอะไรมาฝาก
ครับ
อืม
ทีเด็ดจากวงต่อไป
ครับ
ใช่
ให้รอชมกันว่าเขาจะเป็นใคร
ครับ
อ่าฮะ
นะครับผมติดตามกันในเทปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครัับบ๊ายบาย
บ